สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวรถไฟกัน คือเดียวที่สันบนนะคะแต่เราได้มาแค่รถเดียวก่อนนะคะทุกคนไอ้ที่รถไฟ กดน้ำจิ้มงาเหรอวะไม่รู้ น้ำจิ้มงานะเป็นน้ำจิ้มงานะคะทุกคนน้ำจิ้ม แค่นั้นแต่ไม่ นี่เรา ต้องหน่อยมานะคะได้รบก่อน เห็นไหมทุกคนเป็นอะไรแบบนี้นะคะทุกคนไปติดตาม ไม่ได้กินอีกเลย ไปกินกัน อย่างเงี้ย อะไรไม่ทันคน ไอ้คือมันพวกเนี่ยอะไรเนี่ยคนที่มาแย่มาก ให้เราชีดูด้วยทุกคน อุ้ยทุกคน เพื่อนแต่น่าจะอะไร จะได้ บอกโอ้ยคนเล่นไทยประจำที่สารได้มันก็ต้องแค่แบบดีว่าคุณที่สำหรับแค่แค่หน่อยแต่ว่ากินได้ ให้โชว์เค็มเค็มไม่บ่อยคนบอก ดีเนี่ยเป็นอย่างนี้ ไปชวนไป ขับต้องแอปจากนั้นไปวันที่แปดกรกฎาคม แบบ ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเอาส่งออกไปไปเนี่ย ฉันไม่ต้องใส่ ตรงนี้เฮ้ย รู้ ขอลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ